สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาเจาะลึกตำนานเครื่องบินที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานอย่างแท้จริง นั่นก็คือ SR71 Blackbird ครับ เชื่อว่าหลายท่านคงเคยได้ยินชื่อเสียงของมันมาบ้างแล้วนะครับ แต่สำหรับท่านที่ไม่คุ้นเคย SR71 Blackbird ไม่ใช่เครื่องบินธรรมดา มันคือสุดยอดแห่งวิศวกรรมอากาศยาน เป็นเครื่องบินสอดแนมความเร็วสูงที่สร้างขึ้นโดย Lockheed Martin ในช่วงสงครามเย็นครับ ความพิเศษของมันอยู่ที่ความเร็วที่เหนือเสียง ความสามารถในการบินที่สูง และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยจนเรียกได้ว่าล้ำหน้ายุคไปหลายสิบปีครับ เรื่องราวของ SR71 Blackbird เริ่มต้นขึ้นในช่วงทศวรรษที่ 1960 ซึ่งเป็นช่วงที่สงครามเย็นกำลังเข้มข้น สหรัฐอเมริกาต้องการเครื่องบินสอดแนมที่สามารถบินเข้าไปในน่านฟ้าของสหภาพโซเวียต และประเทศอื่น ๆ ในกลุ่มคอมมิวนิสต์ได้ โดยที่เครื่องบินข้าศึกไม่สามารถสกัดกั้นได้ครับ นั่นจึงเป็นที่มาของการพัฒนา SR71 Blackbird ภายใต้โครงการที่มีชื่อว่า Oxcart ครับ หนึ่งในบุคคลสำคัญในการพัฒนา SR71 Blackbird ก็คือ Clarence Kelly Johnson วิศวกรอากาศยานอัจฉริยะแห่ง Lockheed Martin ครับ เขาและทีมงาน SkunkWorks ซึ่งเป็นหน่วยงานลับที่เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาเครื่องบินล้ำสมัย ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการออกแบบและสร้าง SR71 Blackbird ให้เป็นจริงครับ การออกแบบ SR71 Blackbird เป็นอะไรที่ท้าทายมาก ๆ ครับ เพราะต้องคำนึงถึงความเร็วที่สูงมาก ๆ ซึ่งจะทำให้เกิดความร้อนมหาศาลที่ตัวเครื่องบิน ทีมงานจึงต้องใช้วัสดุพิเศษอย่างไทเทเนียม ซึ่งมีความแข็งแรงและทนความร้อนสูง แต่ปัญหาคือไทเทเนียมหายากและมีราคาแพงมาก ๆ ครับ นอกจากนี้ยังต้องพัฒนาเครื่องยนต์พิเศษที่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพที่ความเร็วเหนือเสียง ซึ่งเป็นความท้าทายทางวิศวกรรมที่ยิ่งใหญ่มาก ๆ ครับ SR71 Blackbird มีรูปร่างที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ครับ ตัวเครื่องเป็นสีดำสนิท ซึ่งช่วยในการระบายความร้อนและลดการตรวจจับด้วยเรดาร์ครับ ปีกมีลักษณะเป็นปีกสามเหลี่ยม หรือ delta wing ซึ่งช่วยในการบินที่ความเร็วสูงได้ดีครับ เครื่องยนต์เป็นแบบเทอร์โบเจ็ต2เครื่องยนต์ที่มีกำลังมหาศาลทำให้ SR71 Blackbird สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง Mach 3.3 หรือประมาณ 3.3 เท่าของความเร็วเสียงครับ นั่นหมายความว่ามันสามารถบินจากนิวยอร์กไปลอนดอนได้ภายในเวลาไม่ถึง 2 ชั่วโมงครับ ในช่วงที่ SR71 Blackbird ปฏิบัติภารกิจ มันได้สร้างสถิติมากมายครับ มันเป็นเครื่องบินที่บินด้วยความเร็วสูงที่สุด และบินได้สูงที่สุดในโลก สถิติความเร็วสูงสุดที่บันทึกไว้คือ 529.56 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสถิติความสูงสุดที่บันทึกไว้คือ 25,929 เมตรครับ ไม่มีเครื่องบินลำไหนสามารถทำลายสถิติเหล่านี้ได้จนถึงทุกวันนี้ครับ SR71 Blackbird ได้ปฏิบัติภารกิจสอดแนมมากมายทั่วโลกครับ มันบินเข้าไปในน่านฟ้าของสหภาพโซเวียต จีน เวียดนามเหนือ และประเทศอื่น ๆ เพื่อเก็บข้อมูลข่าวครานที่สำคัญครับ ด้วยความเร็วและความสูงที่เหนือกว่าทำให้ SR71 Blackbird สามารถหลบหลีกการสกัดกั้นจากเครื่องบินข้าศึก และขีปนาวุธต่ออากาศยานได้เกือบทุกครั้งครับ ตลอดระยะเวลาการปฏิบัติงาน SR71 Blackbird ไม่เคยถูกยิงตกเลยครับ แม้ว่าจะมีการยิงขีปนาวุธเข้าใส่หลายครั้ง แต่ SR71 Blackbird ก็สามารถหลบหลีกได้ด้วยความเร็ว และความสามารถในการหลบหลีกที่ยอดเยี่ยมครับ มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับ SR71 Blackbird ที่สามารถเร่งความเร็วหนีขีปนาวุธได้ทันท่วงทีครับ SR71 Blackbird ปลดประจำการในปี 1998 ครับ หลังจากปฏิบัติภารกิจมายาวนานกว่า 30 ปีครับ แม้ว่า SR71 Blackbird จะไม่ได้ใช้งานแล้ว แต่ตำนานของมันยังคงอยู่ครับ มันเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ความกล้าหาญ และความมุ่งมั่นในการปกป้องความมั่นคงของชาติครับ SR71 Blackbird ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับวิศวกร นักบิน และผู้ที่สนใจในเทคโนโลยีมากมายครับ มันเป็นเครื่องบินที่แสดงให้เห็นว่ามนุษย์สามารถสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ครับ SR71 Blackbird ไม่ใช่แค่เครื่องบิน แต่เป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่ครับ หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้รับความรู้และความสนุกสนานจากเรื่องราวของ SR71 Blackbird ในวันนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ